MaplestoryR Evolution เติมเงินง่ายๆผ่านทางเว็บไซต์ เข้าได้ทั้งทางมือถือและ PC เพียงแค่ล็อกอินเข้าไปเลือกช่องทาง ID ของคุณที่ลงทะเบียนไว้ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นทำการกดเข้าศูนย์เติมเงิน ใส่เซิร์ฟเวอร์ที่คุณเล่น ใส่ตัวละครที่คุณใช้ หลังจากนั้นเลือกช่องทางที่คุณชื่นชอบแล้วก็ไปสนุกกับเกมได้เลยนะครับผม อย่าลืมมาเติมเงินกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Rydens Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม MaplestoryR Evolution กันนะครับผม ตอนนี้เนี่ยทางตัวเกม MaplestoryR เนี่ยมีอีเวนต์ใหม่ที่น่าสนใจมากอีเวนต์นึงนะครับก็คืออีเวนต์ชายหาดฤดูร้อนนะครับสำหรับอีเวนต์นี้จะเป็นอีเวนต์ที่เพื่อนๆเนี่ยเวลาเข้ามาเล่นเนี่ยก็จะได้รับลุ้นตัวของแฟชั่นสวยๆสำหรับตัวของแฟชั่นชายหาดไปใช้งานเอา status กันนะครับผมสำหรับอีเวนต์แรกนะครับจะเป็นตัวของ Summer โต้คลื่นนะครับเมื่อผู้เล่นในเซิร์ฟเนี่ยมีการใช้จ่ายจนถึงระดับที่กำหนดครับก็จะได้รับตัวของ เพชรแดงไปเลยนะครับ อย่างเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยคือเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือรับไปเลย 1,000 เพชรแดง ต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวของ อีเวนต์ ranking ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมดนตรี เมื่อคุณไปเล่นกิจกรรมดนตรีถึงคะแนนที่กำหนดเนี่ยก็จะได้รับตัวของ พวกกรอบรูปนะครับ แล้วก็ตัวสำหรับสุ่มกาชา แล้วก็ตัวตู้ timer ด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างแจกเยอะมากเลยนะครับ กิจกรรมนี้ ต่อไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว ไฮไลท์หลักนะครับ ก็คือตัวของกาชานั่นเอง ซึ่งกาชาเนี่ยเมื่อคุณได้ตั๋วมาเนี่ยคุณก็สามารถเอามาสุ่มกาชาได้ โดยตรงนี้เนี่ยจะมีตัวของโบนัสให้ฟรีในวันละครั้งนะครับ เดี๋ยวเราลองสุ่มให้ดูสักรอบหนึ่งครับว่าเป็นยังไงนะครับ ดูซิว่าจะได้ชุดแฟชั่นแบบไหน ว้าวเกลือนะผมอันนี้เราก็อุ้ยเราโชคดีเหมือนกันนะเนี่ยได้ตัวของ เป็น ผ้านะครับ ถ้าเกิดว่าเราเก็บผ้าครบเนี่ยสามารถเอาไปแลกของรางวัลได้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวของชุดแฟชั่นสวยๆน่ารักน่ารักนะครับผม ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวพวกร้านค้านะครับร้านค้าเนี่ยก็จะมีตัวของไอเทมต่างๆครับแจกฟรีในวันละครั้งนะครับ แล้วก็คุณสามารถที่จะซื้อตั๋ววิเศษสำหรับสุ่มตัว ชุดกาชาแฟชั่นได้ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวน้ำด้วยซึ่งน้ำเนี่ยก็จะใช้ในการทำอีเวนต์ต่างๆนะครับผม สำหรับตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนเลยอยากอุดหนุนยังไงก็จัดไปอย่างผมเนี่ยก็เดี๋ยวอุดหนุนทีหลังแล้วกันนะสำหรับตัวของรายการแช่เย็นนะครับ ตรงนี้ก็คือเมื่อคุณทำเครื่องดื่มจนถึงระดับที่กำหนดแล้วเนี่ยก็จะมีตัวของขวดน้ำเอาไว้ให้เพิ่ม buff ให้กับเราด้วยนะครับ เป็น อะไรที่ค่อนข้างช่วยให้เราเนี่ยเก็บเลเวลแล้วก็ผ่านด่านได้ง่ายมากยิ่งขึ้น มาดูไฮไลท์จริงๆกันดีกว่าครับ ก็คืองานเทศกาลดนตรีนะครับสำหรับงานเทศกาลดนตรีเนี่ยก็ง่ายๆไม่ยากนะครับ ก็คือคุณเล่น ตามเพลงที่กำหนดนะครับจะมีตัวของตั๋วมาให้แจกทุกๆวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตั๋วที่คุณสามารถได้รับในแต่ละวันพอคุณได้ตั๋วมาเนี่ยคุณก็เอามาเล่นดนตรีได้เลยเดี๋ยวเราจะลองเล่นให้ดูกันสักหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม สำหรับกิจกรรมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเมื่อคุณเล่นจนจบแล้วเนี่ยก็จะสามารถเลือกที่จะเริ่มเล่นใหม่ได้นะครับหรือคุณจะคำนวณรางวัลไปเลยก็ได้อันนี้คือรางวัลที่คุณได้นะครับก็จะเป็นพวกตัวของใบสะระแหน่นะครับอุปกรณ์น้ำผลไม้ที่จะใช้สำหรับการทำเครื่องดื่มนะครับผม เมื่อคำนวณสำเร็จเนี่ยตัวเกมก็จะให้ของรางวัลคุณมานะครับแล้วคุณก็สามารถที่จะเอาของพวกนี้มาปรุงเครื่องดื่มได้เมื่อคุณได้ของรางวัลมา5อย่างแล้วนะครับทำการปรุงแต่งได้เลยนะครับ เนี่ยเราก็ทำการเลือกของนะครับปรุงเครื่องดื่ม ปรุงให้เรียบร้อยนะครับใส่ไปอย่างละ5อันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสูตรเครื่องดื่มของแต่ละอันเป็นยังไงแต่เราลองดูก่อนแล้วกัน อันนี้จะเป็นสูตรแรกครับผมนี่ shake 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 ออกมานะครับ ได้มาแล้วนะครับผมนี่คือสูตรเครื่องดื่มแรกนะครับซึ่งก็จะมีเครื่องดื่มที่เราได้มานะครับหลายรูปแบบเลยแต่ละอันเนี่ยก็จะมีสูตรที่ไม่เหมือนกันนะครับซึ่งก็จะเป็นความลับนะครับตรงนี้ก็ใครที่รู้สูตรเนี่ยก็มาพิมพ์แชร์บอกกันในคอมเมนต์ได้นะครับผม เรายังไม่รู้ละถ้าเกิดว่าจะได้ของเพิ่มเนี่ยก็คือ เราจะได้ของรางวัลเพิ่มนะครับอันนี้จะเป็น preview รางวัลนะครับเมื่อคุณทำการผสมเครื่องดื่มจนถึงจำนวนครั้งที่กำหนดเนี่ยก็จะมีของรางวัลให้นะครับเป็นพวกเศษการ์ดนะครับของรางวัลเยอะแยะเลยนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนวัตถุดิบนั่นเองถ้าเกิดว่าคุณมีวัตถุดิบเยอะเนี่ยก็สามารถปรุงได้หลายรอบนะครับ สำหรับรายการนะครับเมื่อคุณรับรางวัลในการปรุงแล้วเนี่ยคุณจะได้รับในตัวของส่วนของตัว item นะครับที่เป็นน้ำโคลานะครับเมื่อคุณทำการใช้งานมันเนี่ยคุณก็จะได้รับ damage เพิ่มเติมนะครับตรงนี้จะเป็นตัวของ item ของเรานะครับสามารถกดใช้ได้ในกระเป๋านะครับ มาสำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวแผนฤดูร้อนนะครับอันนี้ก็คือเมื่อคุณ ทำอีเวนต์จนถึงที่กำหนดนะครับก็จะมีตัวของขวดต่างๆเอาไว้สำหรับ เขาเรียกว่าอะไรนะเอาไว้สำหรับกระตุ้นการเดินทางนะอันนี้จะเป็นตัวของ รางวัลนะครับที่แจกเพิ่มขึ้นมาต่างหาก เป็นไง กิจกรรมมีเยอะแยะเลยส่วนนี้จะเป็นอีเวนต์พิเศษนะครับเราคุย NPC ก็เมื่อเราคุย NPC จนถึง ของที่กำหนดเนี่ย NPC ก็จะมีแบบของแจกให้นะครับ เราคุย NPC ค้างไว้ ต่อไปจะเป็นส่วนของตัวร้านนะครับจะเป็นร้านแฟชั่นนั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตู้แยกต่างหากจากตู้ที่แล้วนะครับคนละอันกันนะครับก็คือคุณสามารถเก็บตัวของตั๋วมาแลกของที่กำหนดได้เนี่ยเก็บครบ20เศษเนี่ยสามารถแลกเศษได้นะครับหรือคุณจะเก็บไปครบ400เศษเพื่อแลกชุดแฟชั่นแบบเลือกได้เลยนะครับ1ชิ้นคุณจะเอาชิ้นไหนเลือกได้เลย นะครับว่าแล้วก็เดี๋ยวเราต้องจัดสักหน่อยแหละอีเวนต์ทั้งหมดก็มีประมาณนี้แหละแต่ว่าเราจะสุ่มแฟชั่นสุ่มกาชาแฟชั่นกันนะครับ เรามี1ตั๋วใช่ไหมลองสักตั๋วนึงแล้วกัน ไหนดูซิเราจะโชคดีได้แบบตัวเต็มหรือเปล่า โอ้โหเกลืออีกแล้วครับผม11เศษนะครับแต่ว่า ไหนๆก็เปิดทั้งทีแล้วก็ต้องเปิดให้สุดนะครับจัดไปครับ 3,500 สกอร์นะครับ10ตั๋วนะครับ สุ่ม10เลย ลุย อันนี้ถ้าเกิดว่าสุ่มครบ30ครั้งนะครับก็จะมีการันตีได้ตัวของเซต สีทองให้นะครับ โอ้โหเราเกลือมากเลยครับทุกคนไม่มีของเต็มให้เลยอ่ะ โอ้โห my god ลัก50นะครับบอกเลยว่าเกลือยับยับนะครับอันนี้คืออีก6ครั้งเราก็จะได้ตัวของชุดไปใช้แล้วนะเรามีเพชรพอไหมไม่พอนะครับเอาไว้ สุ่มใหม่แล้วกันรอบหน้านะครับ ก็จบเลยแล้วนะครับสำหรับตัวของชายหาดฤดูร้อนนะครับผม เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อเกี่ยวกับระบบเกมของ MapleStory R Evolution นะครับตอนนี้เนี่ยทางเซิร์ฟเวอร์ในแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็มีการเปิดหลายเซิร์ฟเลยนะครับซึ่งบางคนเนี่ยก็อาจจะ ยังอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ต้นๆนะครับที่มีการให้บริการไม่ถึง10วัน20วันเนี่ยอย่างของผมเนี่ยคือเล่นมาเกือบเกือบเดือนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูระบบระดับสูงกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับแล้วก็ระบบใหม่ๆเนี่ยที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มตัวของไฮไลท์กันนะครับสำหรับตอนแรกเนี่ยก็จะมีพวก dungeon ทั่วไปที่คุณน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น dungeon EXP การลง dungeon ต่างๆนะครับการหาพวกตัวของสัตว์เลี้ยงนะครับการหาพวกที่อัพดาวนะครับแต่พอคุณเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะมีระบบที่ปลดล็อกเยอะขึ้นนะครับอย่างช่วงประมาณหลังเลเวล130ไปเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวการ หาหินมณีอุปกรณ์นะครับจะเป็นตัวของ dungeon ที่สู้กับตัวน้ำแข็งนะครับแล้วก็ ช่วงของตัวประมาณช่วง140เนี่ยก็จะมีพวกหอ legend ให้ด้วยสำหรับหอ legend เนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่เปิดใช่ไหมสำหรับหอ legend ก็จะเป็นตัวของตัววิญญาณนะครับซึ่งคุณจะสามารถเข้าร่วมหอตรงนี้ได้ทุกวันนะครับก็จะมี จำกัดรายวันอยู่ก็คือขึ้นอยู่ว่าคุณไปได้กี่ชั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณก็ สามารถที่จะเข้าไปสู้ได้โดยการกดสะกดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นระบบง่ายๆนะก็คือกด skip เข้าไปเลยนะครับจะใช้ soul ในการหานะครับ แล้วก็กด skip skip ไปนี่ตรงนี้ก็คือสามารถกดไปได้เลยถ้าเกิดว่าเราพลังไม่ถึงเนี่ยตัวเกมก็จะให้เราเข้าไปสู้นะครับ แต่ตอนนี้นี่คือก็จะมีแบบแวะให้คุณสู้บ้างในด่านบอสนะครับ เราก็กดสู้ไป เนี่ยคุณจะเห็นว่าพอหลังๆเนี่ยพอพลังเราเริ่มแบบมีโอกาสที่จะแพ้เนี่ยเกมก็จะบังคับให้เราเข้าไปสู้ตลอดเลยนะครับเมื่อคุณลงมาถึงระดับที่กำหนดนั้นเนี่ยมันก็จะได้ตัวของแต้มฝึกนะครับซึ่งคุณสามารถที่จะเลือกฝึกได้อย่างอิสระเลยว่าคุณจะเอา status อะไรเป็นหลักนะครับอย่างผมเนี่ยก็จะเน้นไปที่ตัวของ status ของตัวลูกน้องนะครับเป็นหลักนะครับที่จะทำให้เราได้ damage เยอะขึ้นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวพวก HP Mon นะครับที่เอาไว้ใช้ เลือกได้หลายแบบแต่ว่าผมจะเน้นแบบหลักๆเลยก็คือทำให้ตัวละครหลักของเราเนี่ยเก่งไว้ก่อนนะครับ จะเป็นตรงนี้นะครับอ่ะไป ครับทีมแอดก็คือสู้ในดันนี้นี่แหละพลังโจมตีในดันนี้นี่แหละ เมื่อคุณได้แล้วนะครับคุณก็จะสามารถรับรางวัล item ต่างๆได้นะครับอย่างกล่องวิญญาณเนี่ยคุณจะเอาตัวของ หิน legend ที่คุณไปลงดันตะกี้นะครับในการเติมพลังนะครับเมื่อคุณเติมพลังนะครับคุณจะได้รับพลังโจมตี status ต่างๆนะครับแล้วก็ ของต่างๆที่ทำให้คุณเก่งกาจยิ่งขึ้นนะครับ เรียบร้อยแต่ว่าอันนี้จะเป็นพลังที่เพิ่มแค่เฉพาะในหอ legend เท่านั้นนะครับคุณจะเห็นว่าพอเราอัพไปเนี่ยพลังเราไม่ได้เพิ่มนะครับพลังเราไม่ได้เพิ่มนะ อันนี้เป็น quest ต่างๆนะครับในแต่ละรายวันนะครับซึ่งคุณจะสามารถเอาแต้มพวกนี้มาใช้ในการอัพ stat ได้ด้วยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อัพไว้สูงๆเลยเวลาเราลงหอไปเนี่ยชั้นสูงๆเนี่ยเราจะได้ลงสบายๆนะครับ ไหนมีอะไรผ่านอีก นี่เป็น quest season เนาะ Quest season นะครับเรียบร้อย ซึ่งตัวของหอ Legend เนี่ยก็คือนอกเหนือจากตัวของ แต้มฝึกแล้วเนี่ยคุณยังสามารถที่จะอัพกล่องวิญญาณนะครับแล้วก็อัพขั้นกล่องได้ด้วย ซึ่งการอัพขั้นกล่องเนี่ยคุณจะต้องใช้ ตัวของเศษอารยธรรมนะครับ ผสมกัน เมื่อคุณได้เศษมาเนี่ยคุณจะเอาเศษแสงอารยธรรมตรงเนี้ยมาผสมกันได้นะครับ ซึ่งก็จะได้รับจากตัวของหอนี่แหละ สับเศษอารยธรรมเนี่ยจะได้จากตรงนี้นะครับเนี่ยคุณเก็บมาครบ 40 อันนะครับก็จะผสมเป็นตัวของ หอได้แล้วคุณก็เอามาอัพในหอตรงนี้นะครับ ไหนนะตะกี้หออยู่ที่นี่ อยู่ที่หอ Legend นะครับแล้วคุณก็เอามาอัปเกรดได้เลยนะครับเมื่อคุณอัปเกรดนะครับตัวของขั้นของคุณเนี่ยก็จะได้ค่า soul เยอะขึ้น เมื่อคุณได้ค่า soul เยอะขึ้นนะครับ คุณก็สามารถที่จะลงหอได้สูงยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ยเวลาเราลงเนี่ยก็จะมีค่า soul บอกอยู่นะครับ ตอนนี้เราสิทธารบไม่พอแล้ว ก็เดี๋ยวรอ เอาไว้พรุ่งนี้ลุยกันต่อนะครับ อย่างตอนนี้ที่1ก็40 ชั้นเท่ากับเราเนี่ยแหละ จะอยู่ที่ว่าแหละเราจะไปได้สูงแค่ไหนนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวอีเวนท์ที่ยังไม่ได้เข้ามานะครับ ก็จะเป็น อีเวนต์ของตัวที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือการต่อสู้ข้ามมิตินะครับสำหรับการต่อสู้ข้ามมิติเนี่ยจะเป็นอีเวนต์ตอนช่วงเลเวล140นะครับ แล้วก็จะปลดล็อกหลังจากที่เซิร์ฟเวอร์ที่8นะครับ เล่นจนถึงประมาณ 3 เดือนแล้ว แต่ว่า เราจะมา spoil กิจกรรมให้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมที่มีการจัดขึ้นใน วันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับ ตอนช่วงเวลา 2 ทุ่ม ซึ่งเงื่อนไขในการเข้าร่วมนะครับ คุณจะต้องเลเวล140 ก่อนนะครับ แล้วก็คุณจะต้องมีในส่วนของตัวผู้เล่นในการเล่นด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้จะใช้ในการเล่นแบบรวมเซิร์ฟนะครับ มีทั้งหมด 128 คนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในสนามดวลของเซิร์ฟนี้นะครับและจะถูกเลือกนะครับไปเข้าร่วมในการแข่งขันข้ามเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งการแข่งขันในการข้ามเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะเริ่มกันตอน 2 ทุ่มนะครับ แล้วก็ คุณจะต้องอยู่ใน interface ในการเล่นเกมด้วย ไม่งั้นเนี่ยตัวเกมจะเอาตัวของคุณเนี่ยไปเป็นเวอร์ชัน AI แทน ซึ่งก็จะทำให้การต่อสู้เนี่ยไม่โหดเท่าตัวของคุณเล่นเองครับ ส่วนผู้เล่นที่ไม่ได้เข้าร่วมนะครับ ก็สามารถที่จะ แทงการแข่งขันได้เหมือนเดิมคล้ายๆกับตัวของโคลอเซียมนั่นแหละ แต่ว่าจะเป็นการแข่งขันโคลอเซียมแบบ เกือบๆข้ามเซิร์ฟนะครับอย่างโคลอเซียมเนี่ยก็จะเป็นการเล่นกันในเซิร์ฟตัวเองใช่ไหมแต่สำหรับศึกมิติเนี่ยก็จะเป็นการเล่นโคลอเซียมข้ามเซิร์ฟซึ่งน่าสนใจมากๆ ส่วนของรางวัลนะครับก็จะ ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเกมจะแจกอะไรนะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆ กิจกรรมหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของตัวของกิจกรรมPeak Battlefield นะครับ หรือคือเป็นกิจกรรมสนามรบสุดพีคนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยคือต้องรอเลเวล150 เลยนะครับ แล้วก็ต้องรอเซิร์ฟเนี่ยเล่นถึงประมาณช่วงเดือนที่2ครับก็จะเปิดให้เล่นกัน ซึ่งผู้เล่นส่วนใหญ่นะเวลานั้นเนี่ยก็จะประมาณเลเวล150 กันแล้วนั่นแหละ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะจัดในทุกๆวันอาทิตย์นะครับ ต่อจากตัวของกิจกรรม ก่อนกิจกรรมไอ บ้านกิวอ่ะกิจกรรมนี้จะเล่นตอนคืนวันอาทิตย์ตอนทุ่มครึ่งครับ ซึ่งเงื่อนไขในการเล่นนะครับ จะทำการเลือกนะครับ 21 คนนะครับ จากอันดับของเซิร์ฟเวอร์นั้นๆนะครับ เป็นกิจกรรมที่ เป็นตัวแทนของเซิร์ฟเวอร์ไปแข่ง ก็คือรอบอันนี้ของศึกมิติเนี่ยจะเป็นแบบ เล่น 128 คนในเซิร์ฟใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือเอาแบบหัวหัวไปเลยก็คือเอาแบบ top tier ไปเลยก็คือจะเป็นผู้เล่น 21 อันดับแรกของแต่ละเซิร์ฟเป็นตัวแทน ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 7 กลุ่มนะครับในการเล่น ซึ่งผู้เล่นที่ไม่ได้เข้าร่วมเนี่ยก็สามารถเลือกเชียร์ได้ตั้งแต่ วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์เลยก่อนเริ่มแข่งนะครับ ซึ่งก็จะมีรางวัลให้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราก็อาจจะแบบ เจอแต่พวกเทพๆในเซิร์ฟเล่นกันเองใช่ไหมแต่รอบนี้เนี่ยก็คือเป็นพวกผู้เล่นในเซิร์ฟระดับท็อปไปเจอกับผู้เล่นระดับท็อปของเซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับ ซึ่งผมจะบอกเลยว่า น่าสนใจมากๆ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ที่หน้าจอตัวเองเนี่ยระบบก็จะทำการเชิญคุณเข้าไปตอนทุ่มครึ่ง แต่ถ้าคุณไม่อยู่เนี่ยตัวเกมก็จะเอาคุณเข้าไปอยู่ดี แต่ว่าก็จะเป็น AI เล่นแทนนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่า AI เล่นกับคนเล่นจะแตกต่างกันยังไงนะครับผม ส่วนของรางวัลก็จะเป็นรางวัลแบบ คนที่ติดตามนะครับ แล้วก็คนที่เข้าร่วมเชียร์นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันได้นะครับว่าน่าสนใจยังไงบ้าง ส่วนกิจกรรมที่ใกล้เคียงที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวของกิจกรรม Master Raid นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูตอนช่วงวันที่ 43ครับอีกประมาณ 10 กว่าวัน เราก็จะได้เล่นกันแล้ว อันนี้จะเป็นตัวอีเวนท์ที่ต้องเลเวล 145 ก่อนนะครับ จึงจะสามารถเข้าร่วมได้นะครับสำหรับตัว Maple เนี่ยก็จะมีอีเวนต์ต่างๆ ที่ช่วยให้คุณเก่งกาจขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคุณนะครับว่าจะพัฒนาตัวละครไปได้ยังไงนะครับสำหรับผมเนี่ยผมบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเล่นเพลินมากๆนะครับ คือมันใช้เวลาเล่นน้อยไงมัน idle ได้เรื่อยๆ คุณก็แค่เข้ามากด นะครับ เนี่ย คลิปนะครับ คุณก็ได้รับ EXP แล้วนะครับ แค่นี้คุณก็เติบโตแล้วครับ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะครับสนุกกับเกมเกมนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะอัปเดตประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยกำลังติดตามข่าวสารของ MapleStory R Evolution เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่เล่นไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ MapleStory R Evolution ร่วมกับทาง Bigo Live จัดการแข่งขันชิงเงินรางวัลในการทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเกม MapleStory R Evolution เพื่อนสามารถเข้าร่วมได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 27 สิงหาคมนะครับ แล้วก็ประกาศรางวัลในวันที่ 5 กันยายน วิธีการเข้าร่วมก็คือเพื่อนๆเนี่ยต้องทำคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับเกม MapleStory R Evolution ผ่านทางช่องทางใดก็ได้นะครับ หรือผ่านช่องทาง Bigo Live นะครับ หลังจากนั้นก็นำคลิปวิดีโอโดยจะคิดตามยอดวิวที่คุณทำได้นะครับลุ้นรางวัลกันไปเลยสำหรับแพลตฟอร์มต่างๆที่ไม่ได้ใช้ Bigo Live นะครับ จะได้ rate ประมาณนี้นะครับ ก็คือ 100 วิวถึง 999 วิวนะครับ จะได้รับ Reso Gold Pin นะครับจำนวน 150 คนเลยบอกเลยว่าแจกเยอะมากๆนะครับสำหรับคนที่ 1,000 วิวขึ้นไปถึง 4,999 วิว จะได้ Reso Gold Pin มูลค่า 100 US ดอลลาร์เลยครับ ถึง 80 คนนะครับ พร้อมทั้งไอเทมหินจันดาราในเกมพร้อมเพชรแดงอีก 1,000 ส่วนใครก็ตามที่สามารถทำได้ 5,000 วิวขึ้นไปนะครับ เป็นจำนวน 30 คนเนี่ยจะรับเงินสดไปเลยถึง 200 US ดอลลาร์นะครับ ไปใช้เลยนะครับ แล้วก็หินเทพจันดารา 10 อันพร้อมกับเพชรแดง 2,000 เม็ดนะครับสำหรับใครที่ สามารถทำได้ยอดวิวสูงสุดเป็น 6 อันดับแรกนะครับ จะได้รับรางวัลพิเศษเพิ่มด้วยอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือจะเป็นเซตต่อสู้เอาไปเลยนะครับ พร้อมกับหินเทพจันดารานะครับ ตามนี้เลยสำหรับใครที่ทำการทำวิดีโอส่งผ่านทาง Bigo Live นะครับ จะได้รับในส่วนของตัวแยกต่างหากนะครับ ก็คือจะไม่ใช่แพลตฟอร์มปกติเพราะว่าแพลตฟอร์ม Bigo Live เนี่ยคือทำเพียงแค่ 300 วิวนะครับ ก็ได้20แล้วดอลลาร์ไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครทำได้สูงถึง 1,200 ครั้งเนี่ยก็คือรับไปเลย 200 US ดอลลาร์นะครับสำหรับ Bigo Live คือจะได้ rate ที่สูงกว่านั่นเองนะครับสำหรับกติกาการเข้าร่วมนะครับ นอกเหนือจากการทำวิดีโอแล้วนะครับคือคุณจะต้องทำการติดแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับการทำวิดีโอนะครับ แล้วก็ส่งไปยัง Discord ของเกมนะครับ โดยผู้เล่นจะต้องลงคลิปที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับ MapleStory R Evolution นะครับผ่านทางช่องทางต่างๆนะครับ ความยาวไม่ต่ำกว่า 30 วินาที เกี่ยวข้องกับเกมวิดีโอแบบใดก็ได้นะครับ หลังจากนั้นติด #maple story r #maple cup นะครับ พร้อมทั้งลิงก์ดาวน์โหลดเกมไว้ด้วยดังลิงก์ต่อไปนี้นะครับ หลังจากนั้นก็แปะลงใน Discord นะครับ โดยต้องมีรายละเอียดตามนี้นะครับ ใส่ชื่อตัวละครในเกม UID ในเกมนะครับ แล้วก็ลิงก์อธิบายผลงานเกี่ยวกับผู้เล่นใหม่นะครับ โดยวิธีการโพสต์เนี่ยก็ง่ายๆนะครับ ก็คือเข้า Discord นะครับ มาที่กลุ่มนี้นะครับผม เมื่อเข้ามาใน Discord นะครับ ก็ทำการกดมาที่ Maple Cup ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกมาที่วิดีโอคอนเทนต์หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็เอาวิดีโอที่ตัวเองได้ทำการอัดคลิปลงไปนะครับ แล้วก็แปะพร้อมกับ #Maple Cup นะครับ อย่าลืม UID แล้วก็รายละเอียดวิดีโอพร้อมทั้งรายละเอียดต่างๆ ที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับผม หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยมารอลุ้นรางวัลกันได้เลยนะครับ อย่าลืมมาเข้าแข่งขันกันเยอะๆนะครับผม